สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเก็บของเก่านะครับ ที่เหลือจากการใช้งานครับ นี่ฮะ เป็นเศษยางเก่าจากที่ผมเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ จะนำมา ทำเป็นกระถาง เพื่อไว้ปลูกต้นไม้ครับ แต่ก่อนผมก็เคยใช้ ยางนอกเก่าของรถยนต์ครับ แต่ลองเอายางของมอเตอร์ไซค์ที่ทางร้านผมเปลี่ยนลองเอามาทำดู ก็ได้ผลอยู่นะครับ นี่ครับ เส้นที่ผมกลับยางแล้วครับ สวยไม่แพ้จากยางรถยนต์เลยนะครับ แต่อันนี้เป็น ยางของขอบ 14 ครับผม ถ้าเราอยากให้มีดอกมีกลีบเหมือนดอกไม้เหมือนยางรถยนต์ที่ผมทำนะ แล้วก็ใช้มีด ทำครัว ปาดเป็นหยักขึ้นลงเนี่ยเดี๋ยวกลีบเขาก็จะกลับออกมาข้างนอก ถ้าใครอยากลงสีก็ลงได้นะครับ ลงสีก็ลงไม่ยากครับ เพราะว่าที่ผมใช้ สีที่ลงก็เป็นสีน้ำมันครับผม ผมจะซื้อมา5สีครับเป็นแม่สีที่ผมซื้อมานะครับ จะมีสีดำ สีขาว สีน้ำเงิน สีแดง สีเหลืองครับ ซื้อมาแค่5สีครับ เป็นสีน้ำมันนะครับ เพราะว่าเขาตากแดดตากฝนจะได้ไม่ลอกครับ พอได้5สีแล้วฮะ เรา สามารถจะ ผสมกันครับ ผสมสีครับ ใช้การผสมสี ให้ได้เป็น10สี 20สี แล้วแต่ใจเราชอบครับ เราต้องค่อยๆศึกษาไปครับ เดี๋ยวผมจะลองกลับยาง เส้นนี้ดูนะ จะเป็นยางเก่าที่เราเหลือใช้นะฮะ ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็คิดถึงเพื่อนๆที่ชอบปลูกต้นไม้ดอกไม้และผักสวนครัวนะครับ ไปหาขอตามร้าน ซ่อม รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับ เขาคงไม่ห่วงนะครับ เพราะที่บ้านผมก็ใครอยากได้ผมก็ให้เขาไปเลย <laughs> เดี๋ยวจะลองกลับยางให้ดูครับ เดี๋ยวลองดูกันเลยนะครับ บางเส้นก็จะแข็งนิดนึงนะ บางเส้นก็ไม่แข็งครับผม อันนี้ไม่ได้เอาเครื่องมือมาครับ ใช้มือเปล่า มุมกล้องไม่มั่นใจครับจะเห็นชัดหรือเปล่า ใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับผม ได้แล้วครับ นี่ก็ได้แล้วครับ ได้เป็น2เส้นแล้วครับ ถ้า ของรองใต้ก้นกระถางอะอยู่ข้างล่างที่เราจะเอาดินใส่อะ เราไม่ต้องไปทำแบบเขาก็ได้ครับเราหาเศษไม้ เก่าหรืออะไรมาปูรองก็ได้ครับ แล้วก็เอากากมะพร้าวใส่ มันก็ได้ครับ แต่ที่แต่ก่อนผมทำยางรถยนต์ ผมจะไปซื้อยางรองในของรถ10ล้อมาใส่ครับ แต่นั่นมันก็ ยางเขาจะหนาหน่อยนึง จะทำให้เรา เจาะก้นยากครับ ถ้าเครื่องมือไม่พร้อม นี่แป๊บเดียวก็ได้แล้วครับ กระถางดอกไม้ ฟรีและกระถางใหญ่ด้วยครับ ลองเพื่อนๆไป ทำดูนะครับ เผื่อใครสนใจ เก็บของเก่าๆมาทำครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมและคอยให้กำลังใจผมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผม